โซมีนะครับกำลังจะคัมแบ็กพร้อมกับผลงานเพลงใหม่ของเธอในรอบหนึ่งปี วางแพลนทำกิจกรรมโปรโมทช่วงซัมเมอร์ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ตัวแทนจาก The Black Label ต้นสังกัดของโซมีนะครับได้แจ้งกับสื่อในเกาหลีว่า โซมีกำลังจะปล่อยผลงานใหม่ของเธอออกมาในวันที่ สอง สิงหาคม โดยผลงานเพลงใหม่ของเธอที่กำลังจะปล่อยออกมานี้นะครับ จะเป็นการกลับมาโปรโมทในช่วงซัมเมอร์อีกครั้ง หลังจากการโปรโมทเพลง What You Waiting For นะครับ ที่ปล่อยออกมาช่วงเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ และทางค่ายต้นสังกัดนะครับ ก็ยังได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ในขณะนี้นะครับ โซมีกำลังอยู่ระหว่างการเก็บรายละเอียดของงานในขั้นสุดท้าย ก่อนที่จะเริ่มปล่อยทีเซอร์โปรโมทการคัมแบ็คครั้งนี้ออกมาในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะครับผม ก็เรามารอติดตามกันนะครับว่า โซมีนะครับจะมาในคอนเซปต์รูปแบบใดนะครับผม เพื่อนๆนะครับอยากเห็นโซมีนะครับมาในรูปแบบหรือคอนเซปต์ใดนะครับ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม แล้วก็ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย